สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพรสี แชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพสีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพสีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพสีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพสีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะ พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจากคอมเมนต์เขามาคุยมาทักทายกับยายไพกะ คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะก็บ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องคะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งนี่เพิ่นบอกว่าเด่นบนตัวเดียวนะคะ เด่นบนตัวเดียวของแอดคูเมืองฟันหกหาแนวมาใส่หกค่ะพี่น้องขาเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางศูนย์นี่เด่นหลักร้อยว่าสั่นงวดที่แล้วเด่นเก้ามาเก้าเจ็ดสองงวดนี้เด่นแปดเริ่มใส่งานงวดนี้งวดแรกเด้อว่าสั่นสำหรับแนวทางของอ่าสูตรนี้นะคะ ต่อไปเลยจ้ามาเบิงเบรกบอลมาลางว่าสั่นงวดที่แล้วหนึ่งบ่มาลางว่าสั่นเพิ่นบอกว่ามาศูนย์สองเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่าสองบ่มาลางเออดับตัวเดียวกันก็ยายไพ่อยู่ดีพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าดับสิบล่างว่าสั่นเอ็ดเลี่ยมเนาะพี่น้องเนาะงวดที่แล้วดับสองผ่านนะคะมาศูนย์หลักสิบเมียนบ่นี่ ดับสิบล่าง ดับสองงวดนี้ดับหนึ่งนะคะพี่น้องคะเด่นหรือดับล่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแต้มสองตัวล่างนะคะอ่าแต้มสองตัวล่างของแอดวิลัตเนาะงวดที่แล้วแต้มสองเนาะจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่าศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามาตัวใดตัวหนึ่งแต้มสองตัวล่างนะคะ ต่อไปเลยจ้าเอามาเบิ่งอีกสูตรหนึ่งนะคะ แต้มสองตัวล่างเนาะศูนย์ สอง สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หก เจ็ดนะคะแต้มสองตัวล่างเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางว่าสั่นพี่น้องคะอ่าเป็นแนวทางของเพิ่นบอกว่าขนมไทย ขนมไทยว่าสั่นงวดที่แล้วเข้าตัวกันเจ็ดสองเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่าเก้าเก้าเก้าศูนย์กันหกศูนย์หกศูนย์สิมาอีกคือเก่าที่พี่น้อง หรือว่าจังใดนะคะ ต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งศูนย์นี่สิบล่างว่าสั่นงวดที่แล้วศูนย์กับสี่มาศูนย์เนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าเอ่อแปดกับสองนะคะแปดกับสองมาตัวใดตัวหนึ่งเฉพาะหลักสิบล่างเพชรกลางกุ้งเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะพี่น้อง สูตรนี้เป็นแนวทางของแอดวัดเพิ่นบอกว่า ดับล่างหนึ่งบ่มาล่างว่าสั่นพี่น้องค่ะสำหรับแนวทางเลขดับล่างเพิ่นเนาะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งสูตรนี้ค่ะ เด่นล่างอ่าเด่นล่างสามเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าหกสามสามหกแขนแขนมักกระจวดจาดโหลดว่าสั่นต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสองตัวล่างเนาะงวดที่แล้วมาศูนย์สองเนาะงวดนี้สองหกสองเก้าสี่หกและสี่เก้าเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะพี่น้องเนาะแอดนำค้างว่าสั่นพี่น้องคะแอดนำค้างบอกว่าเอ่อ สามสี่ห้า สามสี่เจ็ด สามสี่เก้า สองสี่ห้า สองสี่เจ็ด สองสี่เก้า สี่ศูนย์ สี่สอง สี่ห้า สี่เจ็ด และสี่เก้าอันนี้คือเป็นแนวทางบนเพิ่นนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขเด่นบนห้าตัวเดียวเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าเลขดับบนว่าสั่นดับสิบเฉพาะหลักสิบเอ็ดเวียงพิงเนาะดับหนึ่งว่าสั่นค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางดับหน่วยล่างดับสอง สองไม่มาหลักหน่วยล่างเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งสูตรนี้ของยายไพ่นะคะเด่นบนล่างว่าสั่นวันนี้เด่นเก้ากับสามเนาะค่ะอ่าสามตัวเก้าเจ็ดสามเอาไปวิ่นได้นะคะเพิ่นบอกว่าสองตัวดับล่างสองนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ค่ะพี่น้องคะสูตรนี้เป็นแนวทางอ่าเลขดับสายแข็งดับล่างเก่าเก่าดับล่างอยู่ข้างเทิงก็ได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางชายนิรนามว่าสั่นเพิ่นบอกว่าเด่นล่างนะคะพี่น้องคะเด่นล่างว่าสั่นเพิ่นบอกว่าเอ่อชายนิรนามสองสาม สองสี่ สองเจ็ด สามสี่ สามเจ็ดและสี่เจ็ดแนวทางล่างนะคะต่อไปเลยจ้าอ่าอยากเห็นคนถือเลขว่าสั่นพี่น้องคะอยากเห็นคนถือเลขเอ้ยไม่ใช่อันคนข้อหวยเนาะเพิ่นบอกว่าเด่นบนสี่กับเก้าว่าสั่นพี่น้องก็เน้นสี่หกกับสองเก้าเนาะค่ะชวนชุดเต็มเพิ่นแคปหน้าจอได้เลยนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างเพิ่นในบ้านเด่นสี่กับหก สี่หนึ่งกับหกเจ็ดนะคะอ่าอย่าไปอ่านหนังสือพี่น้องคะอ่าขอให้แคปหน้าจอเลยนะคะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี่นะคะสามตัวหนึ่งสี่หกกับหกสองเก้าอยากเห็นคนถือเลขเนาะค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้ะมาเบิ่งค่ะแอดสุวิทย์บอกว่าเด่นบนเด่นเก่าเพิ่นบอกว่าเก้าสามเก้าสี่แขนแขนเด้อมากระจวดจาดฟาดบึมเลยเลยนะคะต่อไปเลยจ้ะมาเบิ่งสูตรนี้ค่ะพี่น้องคะสูตรนี้เป็นแนวทางเพิ่นเอาสามสี่อาจารย์มาจับมัดเพิ่นบอกว่าได้หนึ่งห้าเจ็ดแขนแขนมากระจวดโรเดอร์ว่าสั่นต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งสูตรนี้ค่ะพี่น้องคะสูตรนี้เป็นแนวทางของอ่าแนวทางแอดปันปันนะคะพี่น้องคะแอดปันปันบอกว่าเลขเด่นงวดนี้เนาะพี่น้องเนาะเลขเด่นงวดนี้อยู่ที่หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด ห้าเจ็ดและห้าแปดนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสิบบนแอดวันชัยนะคะเพิ่นบอกว่าสองกับสองกับห้านะคะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้สามตัวบนแอดวันชัยว่าสั่นแปดห้าสี่ แปดห้า แปดสี่และห้าสี่ สามตัวบนเนาะจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่าแอดซินนะคะเที่ยวทั่วไทยว่าสั่นพี่น้องคะสี่สามสอง สองสาม สี่สอง สี่สามเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งสูตรนี้ค่ะเพิ่นบอกว่าโตดบนนะคะงวดที่แล้วเด่นเจ็ดหลักร้อยว่าสั่นมาเจ็ดสองงวดนี้ เจ็ดกับแปดเนาะพี่น้องหาอีกตัวหนึ่งมาใส่ค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสิบบนแอดพีเนาะเพื่อนบอกว่าสิบหน่วยบนหลักสิบอยู่ที่เจ็ดแปดสามหลักหน่วยที่หนึ่งสามสี่ชนกันอยู่ที่สามเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นหลักร้อยว่าสันงวดที่แล้วเด่นเก่าเนาะค่ะงวดนี้หกกับแปดนะคะสำหรับแนวทางเด่นหลักร้อยเอ็ดอ่ามังกรเมไลเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ามาเบิ้งสูตรนี้สามตัวบนเนาะค่ะห้าไอแปดห้าหกและหกห้าหก อ่าเอฟแปดแปดเก่าๆเนาะพี่น้องเนาะมากระจวดจาดตามเพื่อนใดค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้ามาเบิ้งสูตรนี่หวยชุมแพปิดท้ายด้วยแนวทางหวยชุมแพเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งแปดสาม หนึ่งเก้าสามเน้นๆแปดสามเก้าสามกันหนึ่งเจ็ดสามกับเจ็ดสามสำหรับแนวทางหวยชุมแพเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า